อ่ะพี่เริ่มเลยนะอ่ะเป็นไงบ้างตอนนี้
ครับผม
สภาพจิตใจเรา
ดีครับผม
เออ อย่ายิ้มสู้พี่เขิน
<laughs> ครับผมก็ happy ดีครับผมตอนนี้ผมก็ทำงานแล้วก็ เอ่อทำบ้านเด็กด้วยครับสนุกดีครับวาย
เออ
บี แอล สนุกมากๆแล้วก็ดูแลตัวเองไปเรื่อยครับ
เออ
ครับผม
เออ
หัวใจเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ครับ หัวใจก็ดีครับผม ก็
ดีแบบว่ามันโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับโอเค
เออ
ตอนนี้โอเคเรียบร้อย
ไม่ไม่ก็ถามตรงชีวิตโสดมันเป็นยังไงบ้างนะวันนี้ของเรา
เอ่อชีวิตโสดก็ อย่างว่าไม่ไม่ได้โสดมานานนะก็รู้สึกว่าแรกๆก็
อืมอ่าอ่าอ่า
วิววิวนิดนึงครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมโอเคผมโฟกัสกับเรื่องงานแล้วก็ เอ่อผมได้มาทำบาร์เด็กของ วาย บี แอล ไงครับก็เลยมีเวลาที่แบบไปโฟกัสกับอย่างอื่นแล้วก็รู้สึกว่าโอเคผมสนุกแต่ตอนนี้ผมโอเคทุกอย่างครับ
อืม อืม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 มันจัดการยากไหมครับเพราะว่าด้วยความที่เราก็รู้ว่ากระทิงไม่ได้โสดมานานพอมาโสดปุ๊บมัน
ครับ
มันเรียกมันงงงงงงไหม
การตัวเองยังไง
ก็ไม่ไม่งงอะครับคือเราก็ ผมว่าเหมือนอายุทิ้งตอนนี้เหมือนแบบว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าเราโอเคเรา เราโสดนะครับก็ มัน มันคนละ feel แล้วกันพี่กับแบบเมื่อก่อนที่แบบว่าตอนเด็กๆเราโสดมันอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้มันโสดก็อีกแบบหนึ่งผมรู้สึกว่า ก็ happy ทุก moment ที่ผมเกิดขึ้นนะครับ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราใช้เวลาในการแบบฟื้นฟูตัวเองนานไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงใจ
อืม ก็สักพักหนึ่งครับ
ส่วนช่วงที่ผ่านมาทีอาจจะไม่ค่อยได้แบบว่าอยากอยากสื่อสารเรื่องนี้มากนักเป็นเพราะว่าเราอยู่สภาพจิตใจเรา
อ่า อ่าใช่ครับก็ไม่ครับพี่จริงเอาจริงๆคือจริงๆอะเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วพี่แล้วก็ถ้าผม happy ตอบเท่าไหร่ผมก็ตอบนะครับแต่ว่าแบบบางเรื่องผมก็รู้สึกว่า ผมไม่ค่อยอยากบอกออกสื่อเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าทีมไม่อยากเล่าให้คนอื่นนะพี่ผมก็มีคนที่ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่าให้ฟังอย่างเพื่อนใกล้ตัวคนใกล้ๆตัวผมก็เล่าให้ตลอดแต่ว่าแบบ มันเขินอะเวลาผมมาเล่าเรื่องอะไรพวกนี้ข้างนอกไงครับมันก็เป็นความสบายใจตัวเองด้วยไงครับ
ทีนี้พอพอมันอยู่ในสถานะโสดแล้ว วางแผนยังไงกับชีวิตตัวเองต่อไปยังไงอะไร
ตอนนี้อะครับตอนนี้ก็คือเรื่อยๆเลยพี่ ตอนนี้ผมก็ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็โฟกัสกับเรื่องอ่าทีมบาสครับทีมบาสเด็กแล้วก็เป็นอ่า เรื่องงานมากกว่าครับตอนนี้ใช่ครับ
งานเป็นหลัก แต่ความกระทิงอ่ะคนก็จะมองว่า
ตอนนี้
อะไรก่อนพี่ถามก่อนเราโสดโสดมาระยะเวลาเท่าไหร่สำหรับทีม
ฮอตหล่อ
ช่วงที่เป็นข่าวเลยป่ะ
จำไม่ได้ ใช่ครับน่าจะช่วงนั้นแต่ผมอะคือผมไม่เป็นคนไม่ได้นับอะไรเรื่องพวกนี้เลย
อ่ะเข้าใจแบบว่าเพราะว่ามันข่าวมันออกประมาณต้นปีแล้วก็มาพีคอีกทีประมาณปลายมีนาต้นเมษา
ครับ
อืม
ก็ประมาณนั้นเลยพี่ประมาณนั้นครับ
อืมพี่ใช้คำว่า move on ได้มาสำหรับกระทิง
ก็ move on ได้ไหมเหรอ move on ได้ไหมก็ move on นะครับผมก็คือผมว่าจริงๆอ่ะเรามันก็คือ ปกติเราก็แบบเขาเรียกว่าไงมัน move on ไหม ก็ เหมือนเราตกลงกันมาแล้วว่าแบบประมาณนี้โอเคแล้วก็แยกย้ายกันอย่างเงี้ยครับแค่นั้นเอง
เออ เหมือนคุยกันมาแล้วมามาคุยกันว่าอะไรยังไง
ใช่ครับใช่ครับแต่ถามว่ายังหวังดีกันก็หวังดีกันตลอดนะครับผม
ก็ยังยืนยันยังเป็นเพื่อนกันได้
ก็อนาคตน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ครับ
ที่เห็นเขา
คือผมผมก็ไม่เคยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่านะ
อ๋อแล้วเห็นที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ไหมจริง
เอา
อืม
หลังจากที่แบบ ลดสถานะมาแล้ว
เอาเห็น
ได้ได้ดู
ไม่ได้ดู แต่แต่เห็นเห็นรูปเห็นรูป
อ่า อ่าอ่า
เขาบอกว่าเขาเสียใจ ถ้าแบบรักครั้งต่อไปอยากอยากให้คนที่เข้ามาคือซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ที่รู้สึกไงกับคำนี้หมายถึง
ก็ผมก็หวังดีกับเขานะครับก็คือถ้า ผมสำหรับผมอ่ะคือผมกับเขาไม่ได้แบบเราไม่ได้เกลียดชังกันนะครับคือเราจบกันด้วยดีแล้วก็โอเคผมผมก็ยังหวังว่าให้เขามีความสุขในแบบของเขาอยู่แต่ว่าโอเคเราไม่ได้ร่วมโต๊ะอาหารด้วยกันแล้วแค่นั้นเองครับเพราะผมไม่ได้มีอะไรเกลียดชัง
อ่า อ่า อื
จบกันด้วยดี
ม อืมแต่กระทิงรู้สึกไงพอเราโสดหลายคนก็จะรู้สึกแบบว่ากระทิงโสดสักทีเพราะว่าหลายคนติดภาพตั้งแต่เราเข้าวงการมาเรา
<laughs> ครับ
เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่พอวันเนี้ย
ก็
พี่ถามตรงคือมันเนื้อหอมมากขึ้นไหม
เนื้อหอมมากขึ้นเลย <laughs> ก็ไม่นะพี่ก็ไม่ผมว่ามันก็ปกติอ่ะคือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนไงแบบว่าตอนที่โสดแบบเด็กๆใช่ไหมเราก็จะพยายามตามหาอย่างอื่นอยู่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอรอบนี้ทิ้งรู้สึกว่าโอเคผมอยากโฟกัสกับงานด้านอาชีพนักแสดงแค่นั้น
เมื่อก่อนมันเป็นยังไงก่อน อ่าอ่า อืมอย่างพอมาโสดอย่างเมื่อกี้ที่พี่ถามไปมันมีคนเข้ามา อยากทำความรู้จักกับเราเยอะไหมอ่ะ
ก็มีคนว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
ไม่ไม่ไม่มีใครมาขายขนมจีบ
แต่ว่าตอนนี้เรา
ฮะ
เรา
ขายขนมจีบเหรอ อุ้ยมันยังครับ
แบบทักมาคุยอะไร
ดีเอ็ม ดีเอ็มอะไรอย่างเงี้ย
เออ มี ดี เอ็ม นะ
ดี เอ็ม เอาไหมไม่มีนะคือผมอะช่วงนี้คือผมเป็นคนไม่ค่อยตอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะครับก็จะมีแบบคุยแต่กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ค่อยได้โฟกัสครับแล้วก็ผมอะมีเป็นโค้ชบาสเด็กก็ช่วงนี้ก็เลยแบบ
อ่าอ่าอ่า เราโฟกัสเด็กอยู่
อ่าใช่
อ่ะแล้วมุมมองความรักของเราเป็น
อืม
ณวันนี้ในความที่เราเป็น
ยังไง
เออ
ผู้ใหญ่แล้ว
ก็ผมว่าความรักของผมก็ยังตาม feel ครับก็คือถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกคลิกก็โอเคครับถ้าแบบว่า
อืม
มันอยู่ที่ feel มากกว่าพี่ผมผมไม่มีท้ายตายตัวผมไม่ได้มีแบบว่าวาดหวังไว้ประมาณไหนครับก็คือตาม feel ถ้าเข้ากันได้ก็โอเค
เราไม่ได้เข็ดเรื่องความรักใช่ไหมเพราะด้วยความที่กับ
อืม
อดีตคนรักเราคบกันมานานมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับก็ไม่ได้เข็ดนะครับผมว่าเอ่อ ที่ผ่านมามันก็คือมันก็ happy อะพี่มันมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับในชีวิตผมมันแค่เป็นเรื่องในแบบที่ผมต้องผ่านไปให้ได้แล้วก็เรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นถามว่าดีไหมที่ผ่านมามันก็ดีมากๆครับ
อืมไม่งั้นพี่ถามถ้าเราจะมีรักครั้งใหม่มัน มันจะต้องเป็นยังไงสำหรับเราที่เรามองไว้อนาคต
นะครับ <laughs> อันนี้ตาม feel เลยพี่รักครั้งใหม่ก็คือถ้ามันมามันก็มาครับผมว่าบอกไม่ได้ถูกเหมือนกันเพราะว่าทิงเป็นคนแบบว่าเรื่องความรักมันเป็นอ่าเรียกว่า feel เป็นเรื่องแบบเคมีกันมากกว่าครับแบบ
เออเออเออ
ผมจะไปคาดหวังว่าแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมไม่ไม่เคยอ่ะก็คือแบบเหมือนเราทำความรู้จักกันโอเคถ้าผมชอบเขาแล้วก็เรารู้สึกว่าดีต่อกันก็
เออ
ลองศึกษากันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้วมันจะมายังไงในเมื่อเราไม่ออกจากสนามบาสเลยลูก
<laughs> ก็
ไม่ไปผับไม่ไปไหนไม่ไปกลางคืนจะไปยังไง
เออก็มีเดี๋ยวนี้ผมก็ไปไปเที่ยวบ้างครับแต่ว่าเออเนาะช่วงนี้ผมก็อยู่สนามบาสบ่อยแล้วก็มีแข่งบาสเวิร์คพอยต์ด้วย
อ่า เออ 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 มันมีดีลผ่านเพื่อนเราไหมเหมือนเพื่อนแบบเออไม่เพื่อนเพื่อนเราแบบว่าเออ
อยู่ผ่านเพื่อนไหม
เพื่อนแนะน
เพื่อนแนะนำ
แนะนำมา
ำ
เหรอ
เออ
เออ
ไม่มีเพื่อนแนะนำไม่มีตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้ยังครับ
เออ
เออ
ถ้าเขาเข้ามาจีบเราเราทำตัวถูกไหมเพราะว่าเราไม่ได้โสดมานาน
เออเนาะผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าผมจะทำตัวถูกไหม
เออ
ก็ต้องลองดูครับก็ต้องลองดูแต่ผมแบบผมก็เปิด โอเคครับไม่ได้แบบว่าปิดกั้นตัวเองหรือว่าไงแต่ก็ตามวิวอาจจะเขินบ้างอะไรบ้างแล้วแต่
เออ เออ